จริงๆแล้วที่กำไรมากที่สุดคือ ที่ดิน คุณสวยเซ็นชื่อไปไหม คุณฝึกเซ็นลายเซ็นสวยๆไว้ให้สามี หรือซื้อเองที่ดินสวยๆเก็บไว้ในลิ้นชักผ่านไป5ปี10ปีเอามาเซ็นอีกรอบนึงผมขายที่แปลงสุดท้ายกำไร 5,400 ล้านแปลงเดียวนะทองหล่อซอย10 12 ไร่กว่า13ไร่ผมขายที่3แปลง กำไรหมื่นกว่าล้านอีกที่ทางแต่กำไรหมื่นล้านนี่มันต้องทำผลิตนึกภาพออกไหม
แต่คุณตันมีเทคนิคในการทำให้ที่ดินมันแพงยังไงเพราะผมสังเกตอย่างเช่นคุณตันทำตลาด นัดเวลาไอ้ทองหล่อซอย10ก็อยู่ดีก็ทำหนามบอลแต่มันเกี่ยวกันยังไงกับการ
เขาเรียกว่าเลี้ยงที่คือบางคนไม่เข้าใจซื้อที่ชอบปล่อยให้ที่รกๆที่มันไม่ขึ้นราคามันก็ทำให้คนอื่นเสียด้วยแต่ถ้าทุกคนที่ดินรู้จักพัฒนาไอ้ที่การเก็บภาษีนี้ก็ดีนะมันทำให้เราอยู่เฉยๆไม่ได้ผมไปคุณซื้อที่แล้วผมไม่ชอบทิ้งไว้ผมทำตลาดนัดหลายที่ทำอะไรเล็กๆน้อยๆตอนนี้ผมซื้อเขาจีจานมา100 กว่า200 ไร่เลยผมก็พยายามปลูกต้นไม้ทำอีเวนต์แป๊บเดียวอะราคาที่มันก็ขึ้นแล้วยกตัวอย่างนะครับผมขายที่ไปแล้วผมไปซื้อที่ตลาดนินจาที่ชลบุรีผมซื้อมาไร่ละ12 ล้าน รวมแล้ว80 ไร่ผมเปิดตลาดนัดนินจา ตลาดนินจาติดป๊บ ข้างเคียง ที่ไม่มีตรงไหนต่ำกว่า30 ล้านก็แปลว่า7 ปีที่ผมทำตลาดนัดผมได้เงินเดือนหนึ่งตลาดนัดเอาพูดตรงๆผมไม่ได้เยอะหรอกเพราะผมยอดขายอยู่ 6-7 ล้านเหลือถ้า3 ล้านแล้วกันกู้ตังมาไม่พอใจดอกเบี้ยนะถ้า80 ไร่แต่เฉพาะที่อย่างเดียว80 ไร่จากไร่ละ12 ล้านเป็น30 พอแล้วกันคุณช่วยคุณเดี๋ยวผมกำไรค่าที่ดินที่มูลค่าเพิ่มอ่ะ 2-3 พันล้านแล้วและตัวที่ทำกำไรให้เรามากที่สุดคือที่ดินผมไม่ได้บอกว่านอกจากที่นะอาจจะเป็นเหรียญบิตคอยแต่ว่าผมไม่เป็นนะชัวร์ๆคือที่มันมองเห็นกับตามันไม่หนีไปไหนเด็ดขาด นะแล้วไม่มีเพิ่มอีกแล้ว แล้วถ้าเราเลือกที่ที่เราเลือกถูกทำอะไรยังไงมันก็เกิด